ในโลกของการทำงานที่หมุนเร็ว การเป็นผู้นำมักถูกโยงเข้ากับอำนาจ การตัดสินใจที่เด็ดขาด และเป้าหมายที่ต้องพิชิต เราสวมหัวโขนแห่งความรับผิดชอบ แบกรับความคาดหวัง และบางครั้งก็เผลอสร้างกำแพงขึ้นมาระหว่างเรากับทีมโดยไม่รู้ตัว แต่เคยหยุดถามตัวเองบ้างไหมว่า ภายใต้บทบาทอันหนักอึ้งนั้น เราได้ทิ้งหัวใจของเราไว้ที่ไหน เมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือรากฐานของความแข็งแกร่งที่แท้จริง มันคือการมองเพื่อนร่วมทีมในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ผู้มีเรื่องราว มีความหวัง มีความกลัว ไม่ต่างจากเรา มันคือความปรารถนาดีที่บริสุทธิ์ เป็นพลังงานอุ่นๆ ที่แผ่ออกไปโดยไม่หวังผลตอบแทน เหมือนแสงอาทิตย์ที่มอบความอบอุ่นให้แก่ทุกสรรพสิ่งอย่างเท่าเทียม การบริหารจัดการอาจเริ่มต้นที่สมอง แต่ภาวะผู้นำที่ยั่งยืนนั้น เริ่มต้นที่หัวใจ ลองจินตนาการถึงวันที่เราเดินเข้าออฟฟิศด้วยใจที่เปิดกว้าง ปราศจากอคติที่คอยตัดสิน มองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่หลังความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ของทีมงาน กล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มที่มาจากข้างในอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงหน้าที่ วันนั้นบรรยากาศในการทำงานจะเปลี่ยนไปอย่างไร ความไว้วางใจจะก่อตัวขึ้นได้อย่างไร มันไม่ใช่การเสแสร้ง แต่คือการกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนที่อ่อนโยนที่สุดของเราเอง ตัวตนที่ไม่ใช่ตำแหน่ง แต่คือพื้นที่ปลอดภัยให้ผู้อื่นได้เติบโต มันคือการเปลี่ยนแปลงจากผู้นำที่สั่งการ ไปสู่ผู้นำที่เป็นดั่งบ้าน ที่ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งอย่างแท้จริง แก่นแท้ของเมตตา คือการมองเห็นความเป็นมนุษย์ในกันและกัน ก่อนจะมองเห็นตำแหน่งงานหรือผลงานด้วยซ้ำไป เมื่อรากฐานของเมตตาตั้งมั่นแล้ว กรุณาจะเผยตัวออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ กรุณาไม่ใช่ความสงสารที่มองจากที่สูง แต่คือความสามารถในการรู้สึกร่วมไปกับความทุกข์หรืออุปสรรคของผู้อื่น และปรารถนาที่จะช่วยให้เขาพ้นจากมัน ในฐานะผู้นำ เราเผชิญหน้ากับความไม่สมบูรณ์แบบอยู่ทุกวัน ทั้งจากตัวเราเองและทีมงาน โปรเจกต์ที่ล่าช้า เป้าหมายที่พลาดไป หรือความผิดพลาดส่วนบุคคลที่เกิดขึ้น คำถามคือ เราตอบสนองต่อสิ่งเหล่านี้อย่างไร เรามองมันเป็นปัญหาที่ต้องกำจัด หรือมองเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้ร่วมกัน ลองนึกภาพช่างปั้นเครื่องปั้นดินเผา เมื่อผลงานมีรอยร้าว เขาไม่ทุบทิ้งอย่างไร้ค่า แต่ค่อยๆประสานรอยนั้นด้วยความเข้าใจ ทำให้มันกลับมาแข็งแรง หรือบางครั้งอาจงดงามกว่าเดิมด้วยซ้ำ แล้วในชีวิตการทำงานของเรา ความผิดพลาดครั้งไหนที่เรายังไม่เคยให้อภัยทีมงาน หรือที่หนักกว่านั้น ยังไม่เคยให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง ความกรุณาคือยาที่เยียวยาบาดแผลเหล่านั้น มันคือการยอมรับว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง การยื่นมือเข้าไปช่วยทีมงานที่กำลังลำบาก ไม่ใช่ด้วยท่าทีของเจ้าของปัญหา แต่ด้วยหัวใจของเพื่อนร่วมทางที่พร้อมจะฝ่าฟันไปด้วยกัน มันคือการสร้างวัฒนธรรมที่ความผิดพลาดไม่ได้นำมาซึ่งการลงโทษ แต่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน เมื่อนั้นเอง ทีมจะกล้าคิด กล้าทำ กล้าเสี่ยง และนวัตกรรมที่แท้จริง ก็จะถือกำเนิดขึ้นจากพื้นที่แห่งความไว้วางใจนี้ ภาวะผู้นำที่เปี่ยมด้วยกรุณา ไม่ได้สร้างแค่ผลงาน แต่สร้างพื้นที่ให้คนได้ล้มและลุกขึ้นใหม่อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม เมื่อทีมรู้สึกปลอดภัยและกล้าที่จะเติบโต ความสำเร็จย่อมตามมา และนี่คือบททดสอบหัวใจผู้นำที่ลึกซึ้งที่สุด มุทิตา ความสามารถในการชื่นชมยินดีต่อความสุขและความสำเร็จของผู้อื่นได้อย่างบริสุทธิ์ใจ ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยการแข่งขัน การเปรียบเทียบคือเงาที่คอยกัดกินใจเราอยู่เสมอ เมื่อลูกทีมได้รับคำชม ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือมีผลงานที่โดดเด่นกว่าเรา มีอะไรเกิดขึ้นในใจเราบ้าง เรายินดีกับเขาได้เต็ม 100% หรือไม่ หรือมีความรู้สึกเล็กๆ ที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ ความสำเร็จของใครในทีมที่เคยทำให้หัวใจของเรากระตุกไหวด้วยความรู้สึกที่เกินกว่าคำว่ายินดี มุทิตา คือการก้าวข้ามอัตตาของผู้นำ ก้าวข้ามความรู้สึกว่า ความสำเร็จของทีมคือภาพสะท้อนของเราแต่เพียงผู้เดียว มันคือการตระหนักรู้ว่า แสงสว่างของคนอื่นไม่ได้ทำให้แสงของเราหม่นลง ตรงกันข้าม มันกลับทำให้โลกทั้งใบสว่างไสวขึ้นต่างหาก ลองเปรียบตัวเองเป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึก แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา เมื่อไม้เล็กๆ เติบโตขึ้นใต้ร่มเงาของเราจนแข็งแรง เราจะรู้สึกอย่างไร เราจะรู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตนั้นมิใช่หรือ ผู้นำที่แท้จริง คือผู้ที่สร้างผู้นำคนต่อไป คือผู้ที่ยินดีเมื่อเห็นลูกทีมเก่งและไปได้ไกลกว่าตนเองด้วยซ้ำ การแสดงมุทิตาไม่ใช่แค่การกล่าวคำชมเชยตามมารยาท แต่คือการเฉลิมฉลองความสำเร็จของทีมอย่างจริงใจ จัดสรรทรัพยากร และเปิดโอกาสให้เขาได้ฉายแสงอย่างเต็มที่ เมื่อผู้นำสามารถชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่นได้สนิทใจ นั่นคือสัญญาณว่าเขาได้ค้นพบความมั่นคงจากภายใน ไม่ใช่จากสถานะภายนอกอีกต่อไป ท้ายที่สุด เมื่อผู้นำได้ฝึกฝนใจ ผ่านเมตตา กรุณา และมุทิตาแล้ว สภาวะที่ตั้งมั่นและเป็นกลางดั่งขุนเขาจะปรากฏขึ้น นั่นคืออุเบกขา ซึ่งมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความเฉยเมย แต่แท้จริงแล้ว มันคือปัญญาที่มองเห็นความจริงตามที่มันเป็น อุเบกขาคือความสงบนิ่งของใจที่อยู่เหนือคลื่นกระทบฝั่งของคำสรรเสริญและคำตำหนิ ความสำเร็จและความล้มเหลว มันคือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย เราทำเหตุให้ดีที่สุด แต่ไม่อาจควบคุมผลลัพธ์ทั้งหมดได้ ผู้นำที่เข้าถึงอุเบกขาจะตัดสินใจได้อย่างยุติธรรม ไม่เอนเอียงเพราะรักหรือชังคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ เขาสามารถรับฟังข่าวร้ายได้โดยไม่ตื่นตระหนก และรับฟังข่าวดีได้โดยไม่หลงระเริง เพราะเขารู้ว่าทั้งสองสิ่งนี้เป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ลองจินตนาการถึงมหาสมุทรที่ลึกล้ำ แม้ผิวน้ำด้านบนจะปั่นป่วนด้วยพายุและคลื่นลม แต่ในส่วนลึกนั้นยังคงสงบนิ่งไม่ไหวติง จิตที่ตั้งมั่นในอุเบกขาก็เป็นเช่นนั้น มันคือจุดสมดุลที่ทำให้ผู้นำเป็นที่พึ่งพิงให้ทีมได้ในทุกสถานการณ์ และนี่อาจเป็นการเดินทางเพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราในที่สุด ตัวตนที่ไม่ใช่บทบาทผู้นำ ไม่ใช่ความสำเร็จ ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความตระหนักรู้อันเงียบสงบที่เฝ้ามองทุกสิ่งด้วยความเข้าใจ การนำทีมด้วยพรหมวิหาร 4 จึงไม่ใช่แค่เทคนิค แต่คือการเดินทางขัดเกลาจิตใจของผู้นำ จนกระทั่งงานและใจของคนหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอันแท้จริงของเรา ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน